วันนี้มีหลายเมนูนะคะ ซุปหน่อไม้จ้า นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ร้อนๆ สูตรเจ๊เปียว สูตรเจ๊เปียว เหนียวนุ่มนุ่ม สูตรเดียวกันแต่ฉันทำเป็นข้าวต้มจ้า แล้วก็มีส้มตำมะระกอจากสเปน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บผักหลังบ้านจ้า ผักหลังบ้านผักหลังบ้านดูเลยดูเลยดูเลย นี่คือหอมนะคะ ซื้อเม็ดมันมาเพาะด้วยจ้า ซื้อเม็ดที่เขาขายนั่นแหละ แล้วก็มาหว่านไว้ แล้วก็ ปีนึง เอ้ยไม่ได้ปีนึง คือเองได้กินทุกปี โรยเม็ดครั้งเดียวได้กินทุกปี พอหน้าร้อนมาปุ๊บไม่ต้องมาปลูกอีกเด้อ มันจะขึ้นของมันเอง อีเจจะทำซุปหน่อไม้ แล้วก็มี ลาบหมูดา ตัดเอาแต่ต้นใหญ่ๆ นะ แล้วก็เอาต้นที่มัน ใหญ่แล้วพอกินได้เนาะค่ะเนาะ อันน้อยๆนี่ก็ยังเอาไว้อยู่ ต้นกระเทียมจ้า อันนี้ต้นกระเทียมป่าที่ที่ ปลูกเองนะคะนะ ภาษาสแวงก็ลามเลิกนะคะ ต้นกระเทียมป่า เรียกเอาแต่ใบใหญ่ๆที่กินได้ ผลผักยายเปียวนะคะ อันเนี้ยเราตัดแต่ใบแบบนี้เด้อ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้เรามาเรื่อยๆนะคะ เราก็เรียกเฉพาะใบที่เองที่กินนั่นแหละ ต้นมันก็จะยาวเรื่อยๆ เห็นไหม มีผักชีเปียวด้วยนะผักชี เอาไปใส่ลาบ อุ๊ยจ้ะ ไปให้สุดค่ะ ไปให้สุด พอสำนีเอาไปใส่ลาบจ้า เยเปรี้ยวฉันไปปล้นผักแกมา
ไม่ทันอะไรเลยตัดแล้วโอ้โห
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เยี่ยมสิ
Moo.
ลาบหมูนะคะ ลาบหมูลาบหมู วันนี้มีเมนูลาบหมู แล้วก็มีเอ่อ ซุปหน่อไม้นะคะ แล้วก็มีย่างปลาดุกจ้า เตาที่เจใช้วันนี้ก็ ใช้แก๊สนะคะ แล้วก็ ย่างได้ แล้วก็เนี่ยแหละ มันจะมีกระทะของมันอย่างที่เห็นนะคะ เตาบ้านเจมีหลายเตาค่ะทุกคน เตาเยอะ นั่นก็อีกสองเตา เตาสำหรับหั่นจ้า นั่นก็เตาย่าง นี่ก็เตา <laughs> เตา เตาเยอะ เอ้ขวาให้ลูกนะตักให้ลูกก่อน เอ่อ ก่อนทำลาบก็จะใส่น้ำปูน้ำปลาให้ลูก ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ๆค่ะ เสียบไม้ ย่องย่องย่องเหลืองเหลืองหอมหอม กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ยลาบพร้อม จบจากลาบนะคะ นี่จบจากลาบแล้วเอากระทะออกเห็นไหมเนี่ยเขาก็มีตัวประกอบมาเป็นเราก็จะย่างนะคะ ปลาดุกย่างหอมหอม บื้อ ติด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  ถ้ามันติดก็ยังยังจะไม่ปิ้น ว้าวนะคะปลาดุก สวยมากเลยน่ากินมากเลยค่ะ ลาบหมูฝีมือพี่เปียวจ้า ซุปหน่อไม้กับฝีมือพี่เปียว ตำส้มตำกับฝีมือพี่เปียว นี่มีแต่ฝีมือพี่เปียวหนึ่งข้าวเหนียวนะคะก็ฝีมือพี่เปียวจ้าข้าวเหนียวนี่นุ่ม แล้วก็ปลาดุกย่างที่ให้ดูข้าวเหนียวเด้อ สูตรรวบรัดของพี่เปียว ดู ว้าว สวีเดนก็มีทุกอย่างให้กินเห็นไหมเนี่ย ไม่กลัวเพชรเลยใช่ไหมเนี่ยตักเอาตักเอาเนี่ยฮะโอ้โห ฝรั่งลาวป่ะเนี่ยฮะเคยใช้พูดมายังสิละ กินเป็นทุกอย่าง พูนเลยซุปหน่อไม้ลาบ ส้มตำปาดข้าวเหนียว <laughs> โอ้สมใจอยากกันได้พี่น้อง เด้อกินข้าวน้ำขันจ้า ปาดปวดเห็นจ้าจานมันตาเสียบเถอะ
เออ
ขาดพักนี่ไงพัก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 
อาจารย์บอกเอาจานให้แกหน่อยพูดด้วย
ฮะ อาจารย์ใหม่ไหมวิทยานีทันเหล็ก
Nej, det är okej.
เออเด้